จะมืดฟ้ามัวดินอยู่เจ็ดวัน ผลที่เกิดนั่น ที่พระศรีอริยเมตไตรจะมาจุติได้ คือคนดีจะออกมาจากป่า คนเราจะมีความสงสาร รักใคร่กันมาก จะพากันให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา ทุกคนจะนั่งสมาธิและเจริญภาวนาว่าอายังอัตตทาโวอายังอัตตทาโว แล้วอายุจะเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณ จนถึงโกฏ อสงไขย เมื่อนานไปก็จะไม่รู้จักตายแล้วก็เกิดความประมาทขึ้น อายุจะถอยลงจนถึงอายุได้แปดหมื่นปี ฝนจะตกตลอดทั้งวันทั้งคืนเป็นเวลาห้าถึงสิบวัน จนพื้นแผ่นดินทลายจนราบเรียบเป็นหน้ากอง แล้วก็จะมีเมืองเจตุมมดีเกิดขึ้น คือเมืองพาราณสีเดิม จะกว้างได้หนึ่งโยชน์ยาวได้สิบหกโยชน์ จะมีต้นกระปะพฤกษ์คือต้นไม้เนรมิตเกิดขึ้นทั้งสี่ประตูเมือง มีแก้วเจ็ดประการเป็นกำแพงแก้วเจ็ดชั้น มีท้าวมหานรกะ จะมาอุบัติบังเกิด จะมีปราสาทเจ็ดสีผุดขึ้นมาจากแม่น้ำคงคา จะมีกษัตริย์มีพระนามว่าสังฆจักร ปราสาทเจ็ดสีจะลอยมาตั้ง อยู่ตามใจเมือง เหตุที่ปราสาททั้งหลายผุดขึ้น ออกจากน้ำนั้น จะเป็นปราสาทเก่าของพระเจ้ามหาปนาถะ พอสิ้นบุญของพระเจ้ามหาปนาถะปราสาทก็จะจมน้ำลง เมื่อพระสังฆจักรเสวยราชปราสาทก็ลอยขึ้นจากน้ำมา โดยอำนาจของพระบรมจักร บุญบารมีของพระเจ้าสังฆจักรนั้น ยังมีพระสนมถึงแปดหมื่นสี่พันคน มีพระโอรสพระนามว่าพระอจิตราชกุมาร ทรงพร้อมด้วยบริบูรณ์ด้วยแก้วเจ็ดประการ พระศรียเมตไตรก็จะอุบัติบังเกิด พระเจ้าสังฆจักรเป็นพระราชบิดาของพระศรียเมตไตร สุตตพราหมณ์เป็นมือขวาของพระเจ้าสังฆจักร นางพราหมณ์ดีมเหสี นางพราหมณ์ดีมเหสีเป็นพระราชมารดาของพระศรียเมตไตร พระศรียเมตไตรจะถือปฏิสนธิในครรภ์ของนางพราหมณ์ดี ในวันเดือนแปดขึ้นสิบห้าค่ำเหตุอัศจรรย์ทั้งหลายก็จะพึงบังเกิดขึ้น เทวดาตลอดถึงพวกพรหมทั้งหลาย จะมาสักการะบูชากันอย่างมากมาย ปราสาทสามหลังก็จะเกิดขึ้น คือหนึ่งสิริวัฒน์ปราสาท สองสิทธัตถปราสาท สามจักรกะปราสาท สิริวัฒน์ปราสาทคืออะไร สิริวัฒน์ปราสาทคือเป็นปราสาทที่ความสำเร็จทุกอย่าง มีความสวยงามดุจดังดวงจันทร์ มีความหอมฟุ้งกระจรอยู่ตลอดเวลาไม่ได้ขาด แวดล้อมไปด้วยพระสนมถึงเจ็ดแสนคน มเหสีหรือเมียของพระศรีอริยเมตไตรนั้นจะมีชื่อว่า พระนางจันทมุขีเป็นมเหสีของพระศรีอริยเมตไตร มีบริวารแวดล้อมเจ็ดแสนคน จะมีพระโอรสพระนามวัฒนกุมาร เป็นพระราชโอรสเป็นมหาบุรุษผู้ประเสริฐ เหตุที่ทำให้พระศรีอริยเมตไตรออกบวชนั้น พอพระศรีอริยเมตไตรจะมีอายุสี่หมื่นปี วันหนึ่งพระองค์ทรงเสด็จออกสู่พระราชอุทยาน ได้ทอดพระเนตรเห็นเทวทูตทั้งสี่ ก็มีพระหฤทัย เกิดธรรมสังเวชน้อมไปในบรรพชา พิจารณาเห็นสมณะเป็นอารมณ์ ในขณะที่พระองค์พิจารณา ปราสาทลอยขึ้นไปบนอากาศ ประชาชนก็อยู่ในปราสาทก็ลอยขึ้นไปด้วย นั่นคือผล แห่งการจุติ หรือการเกิดของพระอริยะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในยุคพระศรีอริยเมตไตร ก็ขอเรา สั้นๆ เพื่อเป็นกุศโลบาย ให้พระคุณท่าน หรือพระคุณเจ้าทั้งหลาย ได้รับทราบ พอเป็นสังเขป เบื้องต้น ว่าเหตุ การสิ้นไปของพระศาสนา ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ทรงตรัสกับพระอจิตตเถระ เป็นเหตุเช่นนี้ ก็ขอให้เราจำความว่า พยายาม ที่จะมีความ ยึดมั่น ถือมั่น ในความดีทั้งหลาย เราจะไม่ทอดเราจะไม่ทิ้ง ความดี แม้แต่กิเลสชั่วลามกทั้งหลายมันจะมาครอบงำจิตครอบงำใจเรา เราก็จะไม่ทิ้ง ในความดี เราจะยึดถือมั่น ในความดี ตลอดเวลา กุศล คือบุญทั้งหลายมันจะเกิดขึ้นกับพวกเรานั้น ก็อยู่ที่ใจของพวกเรานี่แหละ ว่าความที่ เรามีเจตนาตั้งใจ คือความดี เกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็คือว่าบุญทั้งหลาย เกิดขึ้น ในขณะนั้น ก็ขอ พูด วันนี้ แค่นี้ ให้พวกเราทั้งหลาย โมทนาบุญ แล้วก็โมทนาบุญกับพวกเราพระภิกษุทุกองค์ทุกรูปด้วยเถิด